น้ำจากพลังแสงอาทิตย์ครับ น้ำจากพลังแสงอาทิตย์ จริงๆมันหมดแดดแล้วนะครับเนี่ย เอ่อ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบ นาทีครับ ยังมีน้ำออกจากปากท่อ ยังมีน้ำออกจากปากท่อ ครับ บ้านสวน ของลุงเกียงครับ บ้านสวนของลุงเกียง เปิดน้ำเข้านาครับ เปิดน้ำเข้านา ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ต้นมะพร้าว ครับ ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ต้นมะพร้าว ถ่ายภาพมุมไกลให้ดูนิดนึงครับ ถ่ายภาพมุมไกลให้ดูนิดนึง เกือบหกโมงเย็นแล้วครับ เกือบหกโมงเย็นแล้ว อากาศเริ่ม เริ่มหมดแสงแล้วครับ เริ่มหมดแสง ตะวันจะลับขอบฟ้าแล้ว แต่ไม่น่าเชื่อว่าเขายังรับ รับพลังแดดได้นะครับ อันนี้เป็นท่อ ท่อขนาด ห้านิ้วครับ ท่อขนาดห้านิ้ว เดี๋ยวผมจะไปดูตู้ control ก่อนครับ
Control
อ่า มาดูตู้ control ครับ นี่เกือบหกโมงเย็นแล้วครับพี่น้องครับ
อ่ายายถึงมา
พี่น้องมาดูครับ
ยายมาดูมา
เป็นยี่ห้ออุบล
โซลาร์เซลล์
อุบลโซลาร์เซลล์ครับ อุบลโซลาร์เซลล์ นะครับ ตอนนี้ไฟโชว์อยู่ที่โวลต์ครับ โวลต์ยังมีโวลต์อยู่ครับ เก้าสิบห้า เลยครับ เก้าสิบห้าจุดหก ครับ เก้าสิบห้าจุดหก โวลต์ อันนี้จะเป็น จำนวนรอบ รอบ หนึ่งพันยี่สิบ ครับ รอบ หนึ่งพันยี่สิบ อันนี้เป็นจำนวนแอมป์นี่ ศูนย์จุดห้า ครับ ศูนย์จุดห้า ไอ้ปั๊มนี้ยังทำงานครับ ศูนย์จุดห้าแอมป์
ศูนย์จุดห้าแอมป์ยังทำงานได้
ยังทำงานได้ครับ แล้วก็มาดูที่วัตต์ วัตต์ได้ที่ ห้าสิบหก ครับ ห้าสิบหก โอ้ นี่ไม่ใช่ธรรมดาครับพี่น้องครับ เป็นบ้าน เป็นห้องนอนได้อย่างดีเลยนะนี่
เป็นห้องนอน มีห้องน้ำด้วยครับ
เป็นห้องนอน
มีห้องน้ำ
มีห้องน้ำได้ด้วย โอ้ไม่ใช่ธรรมดา
ดีกว่าของอีนางของอีนางได้แต่อันแต่ของน้ำซื่อๆ
อ่าห้องน้ำนี่ก็ประมาณ
แต่กี้ก็บ่ทันเห็นเว้ยนั่นของเขาเขาไปแนวนี้ให้มันนั่นเห็นแนวนี้
เมตรเมตรยี่สิบคูณ คูณสองเมตร
มันเห็นอยู่แล้วมันบ่ทันแล้ว
ตัวนี้ไม่กว่า
สองเมตรยี่สิบน่าจะได้ครับตรงนี้อ่า
ตัวนั้นบ่ทันแล้วตอนนั้น ครับบ่ทันแล้ว
คันหูจักว่าแนวนี้ก็ถ่ายแนวนี้ไปให้มัน
ครับ
วัน
โอ้ยแล้วจะตกไหมเนี่ยอัตราว่างแล้วนี่
ของอีนางก็มีบันไดคือกัน
ขึ้นได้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 
นะ จะตกอัตราว่างแล้วนี่
ขึ้นบนขึ้นบน
เอ
ไปดูวิวทิวทัศน์ข้างบนไป
อ มีให้ดูวิวทิวทัศน์ข้างบนด้วย
อ่าขึ้นไปดูวิวข้างบน
เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปถ่ายรูปให้พี่รักดูนะครับ
อ่า ขึ้นไปดูวิวสถานขนาดขนาดใดเล็กอ่ะ
อ่า ถ่ายลงไปข้างล่างให้ดู ให้ดูท่อน้ำครับ เวลานี้เกือบหกโมงเย็นนะครับ น้ำยังไหลครับ น้ำยังไหลครับพี่น้อง ต้องถามข้อสงสัยคลายข้อข้องใจแล้วว่าทำไมถึงได้อย่างนี้นะครับ มุมวิว วิวสามร้อยหกสิบองศาครับทิศตะวันตกด้านนี้ครับอ๋อมันมืดนะทิศตะวันตก
แสงไม่มีแล้วนะแสงไม่มีแล้ว
อ่าแสงจะหมดแล้วครับ
แสงจะหมดแล้วแต่
เริ่มใบไม้ใบไม้ใบไม้บังแล้ว
ยังทำงานได้อยู่
ใบไม้บังแล้วใบไม้บังแล้ว อ่าโอ้นี่นี่ครับนี่ครับสามร้อยหกสิบองศาสามร้อยหกสิบองศาที่บ้านลุงเกียง
ฝั่งนี้เป็นนาเห็นไหมเนี่ย
ฝั่งนี้เป็นนา อ่ะมาอธิบายให้ฟังหน่อยทีนี้ แผง
แผงตัวนี้เป็นแผงโพลี
แผงสามแผง ยี่ห้อ
สามร้อยหกสิบ
มียี่ห้อไหม
ยี่ห้ออะไรของเขาเนี่ย
อ่านไม่ออกว่ะ ขออนุญาตถ่าย
ตรงนี้ราคาต่อแผ่นอยู่ที่
มันไม่ชัดครับ
สามพันบาท
มันไม่ชัด เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับ Product Spe- Specification อ่า Product Specification Polycrystalline Solar Cell Panel นะครับ ขนาด อ๋อ
บ้านในแม่ ต้นอะไรอะต้นมะพร้าว
อืม
ทำระหว่างต้นมะพร้าว
ใส่ละมะพร้าวมีหน่วยให้กินหรอบ่
มีมีมีเดี๋ยวสิพาไปเอา
อ่าที่บ้านคำขวางครับ เนื้อที่ประมาณสี่ไร่ครับ พี่น้องครับอ่าถ่ายน้ำถ่ายน้ำให้พี่น้องดูครับ ถ่ายน้ำให้พี่น้องดู
น้ำตรงนี้เนี่ย
ชุ่มฉ่ำ
มาจากโซลาร์เซลล์ไม่ใช่น้ำฝนธรรมชาติ
อืม แล้วแล้วทำที่ปล่อยไว้นี่จะจะทำยังไงเนี่ยจะดำบ่ปักดำบ่
จะดูว่าที่อื่น ปักดำตรงนี้เนี่ย
เพราะว่าถ้าจะหว่านคงหว่านไม่ได้ละ
ตรงนี้จะปักดำ ไม่หวานไม่หวาน
ต้องปักดำอย่างเดียวครับ
ตรงนี้ปักดำ
ก็จะขออนุญาตบันทึกภาพส่งให้เจ๊รักดูนะครับอ่าเจ๊รักดูเอาไว้ เอาราคาพูดราคาให้ฟังหน่อย
ไอราคาตรงนี้
อืมเอาเอาปั๊มก่อน
ปั๊มนี่หมื่นห้า
ปั๊มหมื่นห้าหลังคา
หมื่นห้าหมื่นห้าตัวแผงควบคุมมันอีกสองพันห้า
แผงโซลาร์เซลล์ หมื่นห้าบวกสองพันห้าก็เป็นหมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
อ่า
แผงเนี่ยตีว่าแผงละสามพันสองสามแผงสามสามเก้าตีว่าหมื่นหนึ่งอ่ะ
สามพัน หมื่นหนึ่ง
เศษเล็กเศษน้อยตีว่าหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งบวกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเป็นสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
หมดแล้วบ่
ก็ส่วนประกอบพวกแผงเลยต้องเราต้องทำเองไม่ได้นับ
อืมอืมฮึ
อืม
ก็ประมาณประมาณสองหมื่นแปดพันเนาะ
เป็นตัวเงินก็แค่นั้นแหละ ประมาณสองหมื่น
ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ใครจะเลียนแบบครับอ่าพวกท่อทางต่างๆนะครับท่อทางต่างๆก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณสองหมื่น
อ่าตัวโครงเหล็ก จ้างต่างหาก
จ้างต่างหากครับจ้างต่างหาก
อ่าจะจ้างลุงเกียงก็ได้
ลุงเกียงก็จ้างเขาเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ซื้อเหล็กมาให้เขาทำ เออแล้วก็
อ่าอ่าเจ๊เจ๊รักเจ๊รักดูไว้เจ๊รักดูไว้นะเดี๋ยวส่งให้ดูนะครับ
ดำเนินการ
ก็ขออนุญาตลาพี่น้องด้วยคลิปนี้เพียงแต่เท่านี้ครับด้วยภาพ ต้นมะพร้าวครับนี่ความฝันเลยอยากจะมีต้นมะพร้าวแบบนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างล่างอีกแป๊บหนึ่งมันจะมีน้ำ
นะครับ อ่า
คลองน้ำคลองธรรมชาติเราท่ดเข้านาอ่าเดี๋ยวจบตรงนี้ก่อน
อา อ่านี่นี่นี่ที่ที่มานี่เป็นคลองนะครับนี่เป็นคลอง
อ่าจะมีคลองธรรมชาติ อ่า
เป็นคลองยาวมาเลยครับ
คลองธรรมชาติเราสามารถที่จะผันน้ำจากคลองเนี่ยเข้าสู่ที่นาได้
อ่า อ่า
โดยวิธีการที่
คลองผ่านนาครับคลองผ่านนา
สมัยโบราณ
อ่าคลองผ่านนา
เออไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรมาก
อ้าวสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ